ไหนในประเทศไทย ท่อง
และที่นี่แหละครับก็คือสถานที่ Unseen Thailand ของที่นี่ครับโบสถ์ปรกโพธิ์ครับ
โบสถ์ปรกโพธิ์เป็นอุโบสถหลังเดิมที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จะถูกปกคลุมด้วยรากไม้ใหญ่ ทั้งโพไทรไกลและกลาง มองจากภายนอกคิดว่าเป็นกลุ่มต้นไม้ใหญ่ มากกว่ามีโบสถ์อยู่ข้างใน รากไม้เหล่านี้ช่วยให้โบสถ์คงรูปอยู่ได้ครับ ทั้งยังให้ความขรึมขลังอีกด้วย ภายในมีพระพุทธรูปประดิษฐาน ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อย และเรียกโบสถ์ว่าโบสถ์ปรกโพธิ์ครับ